สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Top Board FC-40 นะครับ เป็นบอร์ดควบคุมการยิงของปืน M4 นะฮะ หรือ Gearbox V2 นะครับ เดี๋ยวจะมาลองติดตั้งให้ดูนะครับ ในกล่องจะมีแผ่นซิลิโคน ช่วยระบายความร้อนนะฮะ มีน็อต มีแม่เหล็กสำหรับติดตั้งกับเฟืองนะฮะ ตัวนี้จะเป็นปลั๊กดินมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งกับ Gearbox ENC นะครับ เดิมๆเลย ในเมื่อเราเปิด Gearbox มาแล้วนะ ผมว่าทุกคนน่าจะเปิด Gearbox กันได้อยู่แล้วล่ะ เอาชุดลูกสูบออกก่อนนะ นี่เราก็ยกเฟืองออกมา แยกเฟืองออกมาก่อน ถอด contact เดิมออกเลยนะฮะ เอาไกออกมาก่อนนะครับ สิ่งที่เราจะไม่ใช้ก็คือ contact เดิมแล้วก็ cut off เดิมต้องเอาออกนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีกแล้ว เอาออกไปเลย สายไฟชุดนี้ทั้งชุดนะฮะ ออกไปเลยนะครับ ไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็ cut off ตัวนี้ไขออก นี่ครับ cut off เอาออกนะฮะ ไม่ใช้แล้ว เอาสปริงมันออกไปด้วย มันก็จะเหลือแค่ selector plate เปล่าๆนะฮะ ไม่มีสปริง เอาไว้ปรับโหมดอย่างเดียว เราจะมาใส่ซิลิโคนระบายความร้อนนะครับ เราจะแกะพลาสติกออกนะครับ มันมีพลาสติกประกบ2ชิ้นนะครับ ค่อยๆค่อยๆพลิกนะครับระวังมันขาด นี่เราก็ทาบดูว่ามันจะวางตำแหน่ง ของมันคือจะเป็นอย่างนี้ ให้เราใช้มีดเขี่ยมันออกมา เขี่ยออกมาแบบนี้นะครับ วางตามรูปของมันนะฮะ มันจะมีรู พอดีกับเนี่ย บล็อกมันนะฮะวางไป แค่นี้เรียบร้อยแล้วครับ จัดมันให้มันลงไปอยู่ ข้างล่างดีๆนะแค่นี้ แปะแค่นี้พอ มันไม่ใช่กาวนะครับมันเป็นซิลิโคน ช่วยระบายความร้อน ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ นำบอร์ดมาแยกส่วนบนส่วนล่างออกจากกันนะฮะ นี่ครับ บอร์ดเขาจะแยกบนกับล่างนะครับ ช่วยระบายความร้อน แล้วนำลงไปวางทับบนซิลิโคนที่เราวางเอาไว้ตอนแรกนะฮะ นี่ครับ วางแบบนี้เลยครับ ทีนี้พอเราวางลงไปแล้วนะครับ เราจะเริ่มทำการจัดสายไฟนะฮะ มันมี สายสีดำสั้นนะฮะขั้วลบ สายสีดำยาวก็ขั้วลบยาวนะฮะแล้วก็สายสีแดงยาว สายสีแดงจะเป็น เชื่อมสองเส้นนะฮะ เราก็เอาสายสีแดงไว้ล่างสุดของร่องนี้เลยนะฮะ เรียงลงไปแล้วก็สายสีดำยาว วางซ้อนตามเลย เรียงลงไปยัดลงไปนะฮะ เสร็จแล้วก็เอาสายสีดำสั้นนะฮะ ยัดไว้บนสุดเลย ยัดลงมาอย่างนี้แล้วก็เรียงมาให้ได้ร่องนี้นะฮะ แล้วก็โยงมา ข้างหลังนะครับ เรียงคู่มาเลย โดยเอาสีแดงลงไปก่อนเหมือนเดิมนะ เรียงแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้ เราก็จะมาไขน็อตตรงนี้นะเพื่อยึดบอร์ดเข้ากับ Gearbox เราต้องเอาฉนวนที่อยู่ในซองพลาสติกนะฮะ มาใช้งานนะฮะ มาวางลง เสร็จแล้วก็น็อตคัตออฟเดิมนะฮะมาใช้ ไขลงไปครับล็อก ไขพอตึงมือนะไม่ต้องแน่นมากนะครับ ทีนี้เราก็เอาเฟืองตัวบน เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาแม่เหล็กมาเลือกดูนะครับว่า ตัวไหนจะใส่ลงในรูนี้ได้ เราก็เลือกตัวเล็กก่อนนะฮะ แม่เหล็กเราจะใส่ไว้ตำแหน่งของเฟืองเตะตัวแรกนะฮะ แล้วก็ใกล้กับ derailleur ครับยัดลงไปในรูเลย ยัดเข้าไปอย่างนี้ แล้วเราก็ประกอบเฟืองลงไป แล้วก็ติดตั้งไกลลงไปนะครับ ติดตั้งไกปืนนะ ไกปืนจะไปกด ไมโครสวิตช์อย่างนี้นะฮะ เห็นไหมครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็เอาบอร์ดไปติดตั้งนะครับ ประกบลงไปตามปลั๊กมันเลยนะฮะ ปลั๊กมันจะพอดีของมันครับเป็นอย่างนี้ครับ ไอ้ตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์แม่เหล็กนะครับแม่เหล็กจะวิ่งมาใกล้แล้วก็ตัดการทำงานของเฟืองนะครับนี้ให้เราเอาโฟม ที่มากับกล่องนะครับ มาติดลงบนบอร์ดฝั่งนี้นะฮะ เพื่อให้มันค้ำยันกับ Gearbox อีกฝั่งหนึ่งไว้ไม่ให้มันชนกับข้างบนนะฮะ ติดตรงไหนก็ได้ตรงกลางก็ได้ เดี๋ยวผมจะติดนะฮะ เมื่อติดโฟมแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ ประกอบ Gearbox ลงไปเหมือนเดิมตามปกติโดยที่ไม่ต้องใส่ cut off หรือ contact เดิมนะ ก่อนจะปิด Gearbox นะครับแนะนำให้เราตะไบไอ้หมุด2อันนี้ทิ้งนะฮะ ไม่งั้นมันจะไปกดสายไฟฝั่งนี้ สายไฟฝั่งนี้มันจะมี3เส้นนะฮะค่อนข้างจะหนาตัวนี้จะไปกดสายไฟขาดได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องตะไบทิ้งก่อนนะครับ เมื่อตะไบเสร็จแล้วนะก็ปิด Gearbox ได้เลยนะ ปุ่มหายไปแล้วนะฮะ ทีนี้ก่อนเราจะติดกิฟนะฮะให้เราดัดหางปลาก่อนนะฮะ ให้เป็นอย่างนี้ ดัดหางปลาก่อนนะฮะ นี้ ถ้าถึงเราจะมาติดกิฟติดมอเตอร์นะฮะ สายไฟก็เสียบมอเตอร์ตามขั้วสีนะฮะ แล้วเราก็จะมาลองยิงกันดูนะครับ เริ่มที่ semi ดูก่อนฮะ auto ทีนี้เราจะมาลองปรับโหมดดูกันนะฮะว่ามีโหมดอะไรกันบ้างนะฮะ เข้าไปที่ semi นะฮะ แล้วกดไกค้างหนึ่งทีครับมันจะเป็นการยิงหนึ่งครั้งก่อนนะฮะ ค้างไว้นะ จนมีเสียงบีบนะฮะ มันจะดังบีบหนึ่งครั้งตลอดนะฮะเพื่อเป็นการบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่โหมดหนึ่งนะฮะ โหมดหนึ่งก็คือการยิง semi และ auto ปกตินะฮะเหมือนปืนทั่วไป ถ้าเรากดครั้งต่อไปก็จะเป็น2บีบนะฮะ สองบีบมันจะดัง2บีบไปเรื่อยๆฮะจนกว่าเราจะเลือก save นะฮะ วิธีการ save ก็คือเข้า auto เพื่อ save save จะเอาโหมด2นะฮะ ทีนี้เราเลือกโหมด2นะฮะเราเพื่อลองยิงดูนะฮะ โหมด2ที่ semi ก็คือ semi ปกตินะฮะ พอเข้า auto ก็จะเป็น burst 2นัดนะฮะ ทีนี้เราจะมาลองเข้าโหมด3ดูนะฮะเราก็เข้าไปที่ semi เหมือนเดิมนะฮะแล้วกดไกค้าง จนมันดังนะฮะแล้วเราก็เลือกโหมด กดไปอีกทีนึงก็จะเป็น3 beep นะฮะ3 beep ถ้าเราเลือกโหมด3ก็คือ3 beep แล้วเราก็เข้า safe ให้เข้า auto ก็จะเป็นการ save นะฮะ save โหมดนะฮะแล้วเรามาลองยิง semi ดูนะฮะ semi ก็ยิง semi ปกตินะฮะ ทีนี้เราก็ไปยิง auto นะฮะ จะเป็น binary mode นะฮะ ฮะเป็นการกดยิงปล่อยยิงกดยิงปล่อยยิงนะฮะ เราลองมาเข้าโหมด4ดูบ้างนะฮะ กดไกลค้าง แล้วเรามาเลือกโหมด4นะกดอีกทีหนึ่งมันก็จะดัง4 beep นะฮะ แล้วเราก็เลือก แล้วก็ save โหมด ทีนี้โหมด4 semi ยิงอะไรบ้างฮะ โหมด semi ก็จะยิง burst 2นัดนะฮะ แล้วก็เรา auto นะฮะ ก็จะเป็น auto ยาวๆเลยฮะไม่มี burst นะฮะ auto ปกติก็คือเป็น burst กับ auto ทีนี้เรามาลองเข้าโหมด5ดูนะฮะโดยการกดไกค้างเหมือนเดิมนะฮะที่ semi แล้วเราก็เลือกเป็นโหมด 5 นะ มันจะดัง 5 บีบนะฮะแล้วเราก็ save เลือก นี้เรามาลองยิง semi ดูนะฮะ ก็จะเป็น burst เหมือนกันนะฮะ burst 2 นัด auto เป็นไง เป็น binary นะฮะ เป็น โหมด 5 ก็จะเป็น burst และ binary นะฮะ ทีนี้เรามาเข้าโหมด 6 ดูนะฮะ ลองเลือกดู กดอีกทีหนึ่งก็จะเป็น 6 beep นะฮะ เป็นโหมด 6 นะฮะเรา save ลองยิงดูนะฮะ โหมด 6 มีอะไรที่ semi เป็น binary นะฮะ กดยิงปล่อยยิงนะฮะ auto เป็นไง ก็เป็น auto ปกตินะฮะโหมด 6 ก็จะเป็น binary แล้วก็ auto ปกตินะฮะทีนี้เราจะคืนเป็นโหมดปกตินะฮะ แล้วก็กด semi ค้าง แล้วก็กดอีกทีหนึ่งมันจะกลับมาเป็นโหมด 1แล้ว เนี่ยโหมด 1แล้วนะฮะ แล้วก็ save แล้วก็ยิง semi ปกติ โอเคนะครับ